อันไทยอันบังหล่ะ
นี่
จากขนาด
บิ
โอ้โอ้รูปปั้นเปิด
มันยอดวิวอะไร
เออกี่ปรางมัดมุมก็ก็นี่แท้
เอามาเม่นเดี๋ยวไปเถอะมีเสื้อเดี๋ยวไปเถอะ
หมอ
เออเละละขึ้นไปพี่เสื้อหลายเป๊ะเลยหัวลิด
เอาตั้นตั้นนี่
เออ
ไปรอ
เออลิดลิดแซมเลยเด็กน้อยเลย
เอาเลย จีบนี่เหรอ
อันนี้เนี่ยจะละมันมีนะเอา
เออ
เออ
ตจ้อง
เยอะเนาะ
กล้องบ่ไปเฮิมนะเออปรับกินนะ
มันแบ่งเรา
เบ้เบ้เบ้
นี่เยอะเหรอ
เออ
โอ้จะเรียกเรียกไป
กินบ่นุดึงจะได้นั่นแหละเออล่ะนุดึงจะมาไทยในนึง
เดี๋ยวใจเย็น
เออเอารถตะกี้วะ
อ๋อไทยเสนอเลยเนี่ยไทยเสนอ
ดีจะโต๊ด
อืม
เลยเนี่ย
ตะกี้
อืม
เออสดๆเลยกัน
สดๆเลยจ้า
มาจาก มาจาก
มาจากวัง
เหมาะเด้อมาจากสเนินสดๆเลยกัน
จากสเนิน
เออเสนอแทงโมเสนอเจอ
มา มาจากต้นมะม่วงอ่ะ
มาจากสดๆเลย ทุกที่ปันเปีย
รังอะไรตะคลิประบบโชว์อีรอในยอดวิว
เออล่ะคลิปโซ่กับขนาดตีจะนอน
เฮ้ยจานปัญจักบื้นเดียประอากีเนี่ยไปเยอะ
เออ
เออก็รถขึ้นน้องเองเหรอ
เออ
เฮ้ยจานจักลอยกระทงแน่จักบื้นกระโมดเรื่องพิมพ์ไปกี่นะเออ
เออเจียเออ
เตี้ยลูกเตี้ยวักเองไง
อืมบอกเองดิ
เออ
อะไรภาคเสียงนิดนะ
เออก็พักเสียงเอ็ดหรือเบอร์กี่หรือเบอร์ตะคลิปหมอ
ส่งเฮ้ยลอยกระทงกระหม้อในเบะมีกระมูนอย่า
เออปตาบุญกูเจ้เสี่ยวจังอ่ะไปเกโป่งทางได้ปั่นได้คลิปโนวักในเลย
เออ
กันไหนก็เจียบบึ้นได้ทำเลย
อืมอืมอืม
เนี่ย
เอาจากเนาะ
บังแสงบังแสงล่ะบังแสงล่ะพ่อเศร้า
เธอบังนะ
เออ
เธอบังเธอบังเออ
นะ
ไม่ได้บังเบอร์
แกะอะไรก็บึ้นหน่อย
แกะข้างนอกอืม
อืม
กินแล้วหัวคันคอ
ทิ้ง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 เออเอา
อืมแกะเลยนี่
ไม่ได้
เอาเบ็ด
แกะกันท้ายๆกันเลย
อาจารย์จุกไปลบเสียงอัดเสียงใหม่อีก
มันดิมันเบ็ดที่มันมันเบ็ดตะกี้มัน
อืม
เขาอยากได้เขาเขาอยากได้ตอนเราคุยกัน
ตะคนตึ๊ คนตึ๊โทษละ ตานป๊อปพอเบ็ดตะ
บอก
อืม
เซมแต่ละโลเซมเบ็ดกี่อันเบ็ดตะคนตึ๊อันกี่เฮิบกี่
เรียนภาษา
แกะเลยแพ้แกะเลย
เออ ฮอตดึงนาทีเดียว
แกะแล้วก็ถ่ายรูปให้ฟอง
ไม่
เออ
เบิงมีแต่ไข่ตัวใหญ่ๆโอ้ยเต็มเลยอันเนี้ยพี่น้องไปเยอะเบิงเอาพี่น้อง
ของแซ่บไปเนาะ
เฮ้ยไปหาที่ใส่เลย
อืมของแซ่บ
ที่ใส่
เล็ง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 
พวกเราอะ หาที่ใส่จะเอาอะไรใส่
นี่สิ
เอาหมอโทรศัพท์เบตเพเด้อเบมออนเบียเบโลนแต่เดิมเบลโบถัดถัดเบกับปื้อฮอด้านโลนนึงหนา
เนาะ
โอ้นักน้ามีโบไป
อืม
ต่อมาแล้วบ่เห็น เออ
เว้า
ต่อมาเอาเบะโทรไหมรถหนา
ร้านจะเล่น
กดวางไปเลย
เออ อันบ่เห็นเนาะโทรไหมโทรไหมให้มันเบิ่งกำลังสดๆในหนา
ร้านจะเล่น ให้มัน
พี่พอเดี๋ยวนี้กำลังอัน
แต่
พอไปมอนเป็นคนไทยเลย
นั้นอยู่ได้พอไประเบิดก็ได้แพ้ก็ได้มีแต่ไข่ใหญ่ๆได้พอ
เองมาตะทุมันตัดโม
เลย ฮะ
ยันน่ะตัวอันกับ
หมอ กันนะ
เบ้เรนนะ
กี่เดียว
ตัวอีนอยันนะ
ได้หายตัวอีกนะ
ให้ตานจับ
เบ้ตัวยันนะ
เออตัวอยู่เดียว
มงจ้าพี่จับ จับจับ
ไทยจากจานตัน
เบิ้งนี่จะสุกจะสุกเต็มอันยะนี่
ไทยกระพุ่นละ กุมแม่กูกุมกองกี่กุมไม่ห้ามเบะลุยตานกุมกี่
ถ่ายแล้ว พ่อใบมอนกำลังถ่าย
อืม
เออเบะกินแต่กุมทำกุมปิ้นเลยดึงกุม
แมน เมนมานี่
อ่าแม่นจมแล้วกี่
ถอยสัน
ได้อาหารแซ่บแล้วว่ะ
เดอะไรจมได้เปิดที่ทะเบิ้นเปิดที่ทะเบิ้นอะไรแกะละนะ
ไข่มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้าสุกเอ้ยเบิ่งไข่ตอนี่มีแต่ใหญ่ๆฮะ
เลยที่เลยเราที่เราที่กับมาชุบ
ไม่ไม่
นี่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 ไอ้พวกตัวเองนี่นะ
ไม่ละ
นี่ก็ไทยเอาเท่ารุ่นนะเพ่ใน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 ตัวบึงในรุ่นนี่
ล้างทำไม
อ๋อบลด
ขอโทษบันทึกถ่ายวิดีโอไม่ไม่ครับ
นี่นี่นี่
ไม่ครับ
ทุกกระบุ
ตัวใหญ่มากครับ
อืม
อะไร
หลอน
เป็นไรเนี่ย มึงหลอนอะไรเนี่ยร้าน
เจ้า ยังมุดเจ้าเก๊ะนี่ไอ้โลนจะได้เจ้าได้
เออละ
อืม
ว่างจะโม
มีหมอลำแล้ว
ทับมาลำจะทับมาลำจะ
หมอล
เตยทั้งยาวเตยทั้งยาว
อืมแซ่บแล้วกรอบ
ำตาจับเถอะ
อืม
อืมพี่โตะเหรอเว้ยก้อน
เงียบ เงียบเงียบ
เบ๊ะตัว
เงียบ
อืม
โอ้
พี่เองกี้นะ
โลกกลางเลยแท้
โอ้
เอาไป
ฮะ
ประมาณ กิโลนี่แหละ เออ
ถึงไหมถึงไหม
ประมาณกิโล
ถึงแล้ว
เออ
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่
มีแต่ง่ายๆได้จ้าเอ้ยเบิ้งนี่เต็มอัญญะนี่
ตัวบิ๊กเบิ้มนี่
อ้าวตานไทยพวกเบิ้งแค่นี่ นี่ เต็มอัญญะอยู่นี่เห็นยังคือบ่ตกใจเจ้า
จาม
ร้อนและอีแพ้ร้อน
ซอก
หลอน
ที่นอนซอกก็เซม
เฮ้ยพี่มน
เจ้าไหมล่ะมิ
เออ
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ไรนี่เห็นเบิ้งไทย
อันตะโมปะ อะไรของมึง
เต็มอัญญะเต็ม
จำจำนะ
เนี่ยมึงมาตุ้ยกูทำไม
อัญญะ
ผู้ไทยก็ดีนั่งโรผู้ไทยก็ดี
อืม
ไทยสมองไทยไทยห้องเลยนะ
อืม
ไทยสมอง
ปอ
อืม
ภาคอะ
วันนี้ได้กินต่อเว้ยวันนี้กินต่อ
ตานตีนั่งดีๆดิ
มีแต่ไข่ใหญ่ๆอืม
ถ่ายต่อแล้วก็ถ่ายเอาคนน้ำนะหมดเลย
เออ
ถ่าย
ไทยพลอยมอน
ว้าวเยอะมากเลยครับ
ตัวน้ำ
ไทยพลอยมอนกำลังถ่ายอยู่
ไทยตัวกวนในนึงนึงแต่บอลตัวกวนในละบอล
อืม
ตุ๊เหรอ
เบิ่งตัวกวนเลย
เออมาพลาดนะกำลังเฮิมอยู่ในได้สดสดร้อนร้อนๆเลยจะสุก
ตู้
เฮ้ย มอนมอน
เพิ่มไหนเพิ่มไหน
มิมิมิ แม่ดึงติดไหมมิ
เออ สดสดร้อนร้อนๆเลย
มันบไดีปืนเอิร์ธเบกะโลนหนึ่งนะปุ๊ก.